สวัสดีครับ อันนี้เป็นบทเรียนที่1นะครับ บทเรียนที่ 1 ก็คือการ swap เหรียญ TRX ให้เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ WIN นะครับ มาที่ตรงเมนูนี้นะฮะคำว่า swap นะคลิกเข้าไปนะครับ โจทย์ก็คือให้เราเปลี่ยนเหรียญตัวนี้นะฮะให้เป็น WIN นะครับ WIN นะฮะตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะเนี่ยมันก็จะมาจับคู่กันนะ โจทย์ข้อ 2 ก็คือใส่ไป 20 TRX นะครับนะฮะก็จะได้จำนวนเท่านี้ตอนนี้ TRX ขึ้นเนาะได้เยอะกว่าวันก่อนที่สอนไลฟ์สด หลังจากนั้นก็ให้กด swap นะครับ ก็กดยืนยันแล้วก็ใส่รหัสผ่านครับเมื่อใส่รหัสผ่านก็รอสักครู่นะฮะก็จะมีค่าแก๊สอยู่นิดๆหน่อยๆก็ success แปลว่าสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับไปหน้าหลักนะครับ กลับไปเมนูหน้าหลัก ตัวนี้นะฮะตัวมุมซ้ายกดไปดูเหรียญที่เรา swap ได้นะฮะนี่นะครับนี่นะครับก็เป็นการส่งการบ้านมาด้วยนะครับคลิปนี้เป็นมาต่อของบทที่1นะฮะบทที่ 1 คือเราอยู่ที่เมนู swap นะครับวันนั้นนะครับวันนั้น swap 20 TRX ได้ 3,600 WIN นะครับวันนี้เราจะเอา 20 TRX คืนนะผ่านมาประมาณ 6-7 วันหรือ 8 วันนี่แหละจำไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราจะเอา 3,600 WIN วันนั้น swap ได้ TRX 31 TRX นะครับแต่ผมจะไม่เอาทั้งหมดนะฮะผมจะเอาคืนแค่ 20 TRX นะฮะเอาทุนคืนนะฮะเรียกว่าทุนคืน 20 TRX นะครับใส่เข้าไป 20ก็จะปรากฏขึ้นว่าใช้แค่ 2,315 WIN นะครับก็หมายความว่าส่วนที่เหลือก็คือกำไรของเรานะฮะเราเอาทุนคืนก่อนหลังจากเราเอาทุนคืนเราก็กด swap เลยนะฮะช่องนี้นะครับ เป็นต่อจากบทที่1นะครับบทที่1ถ้าท่านใดได้เรียนกับผมครั้งแรกก็จะรู้ว่าใช้ 20 TRX นะครับ 20 TRX แรกเป็น WIN มาได้ 3,600 บางคนน่าจะได้น้อยกว่านั้นนะฮะจริงๆก็ยังไม่อยากให้ swap กลับหรอกครับเพราะว่าพวกเหรียญไม่ถึงบาทเนี่ยแนะนำให้ถือไปประมาณสัก3 เดือน 6 เดือน 1 ปีไปเลยนะฮะเราทุนน้อยนะฮะหวังผลระยะยาวนะฮะอันนี้มา swap เพื่อทำเป็นคลิปสอนเท่านั้นเองนะครับจริงใจจริงก็อยากจะเก็บไว้นะครับกด confirm แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับก็รอสักพักกำลัง pending อยู่นะฮะไม่สำเร็จเดี๋ยวต้องดูกันว่าติดขัดอะไรนะครับถ้าไม่สำเร็จก็1ก็คือค่าแก๊สไม่พอข้อ2ก็คือการคำนวณเหรียญเนื่องจากมีความผันผวนสูงนะครับก็เลย swap ไม่ผ่านนะฮะเมื่อกี้ผมก็ลองแล้วรอบที่2นะครับเป็นอันสำเร็จนะฮะ success 20 TRX ก็ได้กลับมาได้ทุนคืนกลับมากำไรก็คือส่วนเกินที่ swap ไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆฮะเป็นคำตอบของโจทย์ข้อที่1นะครับฝึกทำให้เป็นฝึกทำให้คล่องคุณสามารถทำกำไรได้ไม่ยากครับสวัสดีครับ